โอเคครับ ก็ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ programmerthailand.com นะฮะ โอเคนะครับ วันนี้เราอยู่ในส่วนของ yii framework Tip นะครับ ทิปของวันนี้นะครับ ก็จะเป็นเรื่องราวของการสร้าง นะครับ ฟอร์มสำหรับ แสดงความคิดเห็นหรือว่าคอมเมนต์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวไปดูนะครับว่ามันมีหน้าตาอย่างไง โอเคนะครับ หน้าตาของฟอร์มของเราก็จะเป็นลักษณะนี้ครับ ดูเป็นมืออาชีพไหมฮะ ลองทดลองพิมพ์ดูนะ ครับ ทดสอบ test นะฮะ อันนี้คือ test นะครับ โอเคนะครับ เราสามารถที่จะจัดรูปแบบนะครับ เราจะเห็นว่าข้างล่างนะครับ มันก็จะ แสดง example หรือว่าตัวอย่างนะครับ ตัวอย่างหลังจากที่เราจัดรูปแบบใส่เข้าไปนะครับ มันก็จะแสดงตัวอย่างให้เราเห็น นะครับโอเคนะครับ หลังจากที่เราคลิกแสดงความคิดเห็นปุ๊บนะครับ มันก็จะนะครับ แสดง ไปบันทึกใน Database ครับ แล้วก็แสดงผลออกมาเป็นแบบนี้นะครับ ในส่วนของการแสดงผลแบบนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตัดไปที่วิดีโอตัวถัดไปนะครับ สามารถติดตามต่อได้โอเคนะครับ เดี๋ยวชุดนี้เนี่ยผมจะ อธิบายถึงขั้นตอนของการทำตัว กล่องแสดงความคิดเห็นนะในส่วนของการแสดงความคิดเห็นนะครับ โอเคนะฮะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Controller Video นะครับ ใน Action Video View นะครับ โอเคนะฮะ ใน Action Video View ก็ ผมได้สร้างนะครับ View ที่มีชื่อว่า Video View ไว้แล้วนะครับ มาดูนะครับว่า เราแสดงผลแบบนี้ได้ยังไงนะฮะ โอเคนะครับ ก่อนหน้าที่จะแสดงผลแบบนี้นะครับ ทุกท่านจะต้องติดตั้ง Yii Booster นะครับ ที่เป็น extension นะครับ ก็คือ นักพัฒนา yii framework เนี่ย ได้พัฒนาตัว Bootstrap นะครับ ให้มา integrate เข้ากันกับ yii framework นะครับ แล้วก็ตั้งชื่อว่าเป็น Yii Booster นะครับ ก็คือ Yii Booster Extension นะครับ ถ้าใครยังไม่ได้ติดตั้งนะครับ ให้ติดตั้งตัวนี้ก่อนนะครับ วิธีการติดตั้งก็มีอยู่แล้วนะครับ ในวิดีโออัน ในชุดแรกๆนะครับ สามารถติดตามได้นะครับ โอเคนะครับ หลังจากติดตั้งได้แล้วนะครับ ก็ วิธีการเรียกใช้งานนะครับ เราก็จะสร้างฟอร์มตัวหนึ่งขึ้นมานะฮะที่เป็น widget form นะครับโอเคนะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็มีตัว object ตัวกล่องสำหรับแสดงความคิดเห็นนะครับ มันมีชื่อว่า MarkdownEditor Pro นะครับโอเคนะครับ โดยเอาโมเดลนี้มา โมเดลนี้มาจากไหนนะฮะ มาจากตัว controller นะฮะโอเคนะฮะ มาจากตัว controller คือโมเดลตัวนี้นะครับ แล้วโมเดลตัวนี้คือมาจากที่ไหน ก็มาจากตัวโมเดลตัวนี้นะครับ นะฮะ video comment model นะครับ โอเคนะครับ video comment model ก็โยนมานะฮะ โยนออกมาที่ตัว video view นะครับ เสร็จแล้วชื่อ field นะฮะ ชื่อ field ของตัวคอมเมนต์เรานะครับ ตัวนี้นะครับ ชื่อ field ก็คือชื่อ video comment ฮะ ชื่อ field นี้ก็คือชื่อ field ที่อยู่ใน database นะฮะ video comment field นี้นะฮะ video comment ชื่อเดียวกันเลยนะฮะ ชื่อเดียวกันเลยนะครับ โอเคนะครับกำหนดความสูง 200 นะครับ แล้วก็ใส่ปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งนะฮะ โอเคนะฮะ ใส่ปุ่มเข้าไปปุ่มหนึ่งนะครับ โอเค เวลากดบันทึกนะครับในส่วนของ Video View นะครับ Action Video View คือ Action ตัวนี้นะฮะ เวลากดบันทึกปุ๊บ มันจะส่ง ID เข้ามา ID ที่อยู่ใน เบราว์เซอร์เรานะฮะ ตัวนี้นะครับ ส่ง ID เข้ามานะส่งเข้ามาลักษณะของการ get ค่านะครับ พอส่งเข้ามาเสร็จปุ๊บนะครับ มีการ ตรวจสอบก่อนนะครับว่ามีการโพสต์ video comment เข้ามาหรือเปล่า นะครับ ถ้า video comment ตัวนี้มาจากไหนครับ ก็มาจาก video comment ตัวนี้นั่นเองที่เป็นโมเดลนะครับ ที่เราโยนใส่เข้าไปนะครับ โอเคนะฮะ ก็เป็น video comment ตัวนี้นะครับ ก็ ทำการนะครับ ทำการ get user อันนี้เป็นเรื่องของ การระบุว่าใครเป็นคนโพสต์นะครับ ใครเป็นคนโพสต์ ไอตัว คอมเมนต์ตัวนี้เข้ามานะครับ อันนี้ก็ สามารถ เรียนรู้ได้นะครับ ก็คือเป็นการ get user ID นะฮะว่า ID ของ user นี้เป็นใครนะครับ ก็เอามาใส่ตรงนี้นะครับ user ID นะครับ ก็คือเราทำการ โพสต์เข้ามาที่ attribute ก่อนนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการ set user ID ให้เท่ากับค่า user ที่ กำลังล็อกอินอยู่นะครับ ส่วนวิดีโอ ID นะครับ ก็เอา ID มาเลยนะฮะ ID ที่ ทำงาน get ลงมานะครับวิดีโอ ID นะฮะ user คนไหนเป็นคนโพสต์โพสต์ไปที่วิดีโอไหนนะครับ แล้วก็ create นะครับ ก็วันเวลาโพสต์นะครับ ก็เป็นเดท ลักษณะของ วันเดือนปีแล้วก็เวลานะครับ โอเคนะครับ ก็เซฟปกติก็ไม่มีอะไร แล้วก็ redirect ไปที่เดิมนะครับ หลังจากเซฟแล้วก็ redirect มาที่หน้าเดิมนี้แหละนะครับ โอเคครับ มีแค่นี้นะฮะ ในส่วนของการโพสต์คอมเมนต์นะครับ โดยโพสต์มาจากไอตัวที่เป็น MarkdownEditor นะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น overview ให้ดูนะครับว่าเราสามารถที่จะทำลักษณะนี้ได้นะครับ โอเคนะฮะ MarkdownEditor นะฮะ คือเครื่องหมายดอกจันนี่อาจจะต้องไป เขาเรียกถอดรหัสนะฮะ อาจจะไปต้องไปถอดรหัสอีกทีหนึ่งว่าดอกจันนี่คืออะไรนะครับ ก็ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นให้เห็นภาพนะว่า เราสามารถที่จะ ทำลักษณะของการแสดงความคิดเห็นนี้ได้ นะครับ โอเคนะครับ ก็ ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับ ส่วนวิดีโอตัวถัดไปนะครับ สามารถติดตามได้ว่าการไปดึงเอาข้อมูลนะครับ จากตารางอื่นมาแสดงนะครับ อันนี้ไม่มีอยู่ในตารางคอมเมนต์นะฮะ ดึงมาจากตารางโปรไฟล์ตาราง user นะครับ โอเคนะครับ ก็จะเป็นลักษณะยังไง ก็ติดตามกันต่อในวิดีโอชุดถัดไปนะครับ ก็ขอขอบคุณมากนะครับสำหรับการรับชมวิดีโอนี้นะฮะ ขอบคุณนะครับ